สวัสดีครับ วันนี้มีอยู่กับผม WhiteRezZ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกมบนคอมนะครับ เป็นเกม 3DS นะครับ หรือ Nintendo 3DS นั่นเองนะครับ อย่างแรกที่เราต้องดูเลยนะครับอันนี้ก็คือ Emulator นะครับ เป็นตัว citra นะครับ ก็เดี๋ยวไปสอนโหลดแล้วก็สอนติดตั้งด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์เกมนะ เกมในที่นี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ Google หาเอาเลยนะครับ อยากเล่นเกมอะไรก็search ชื่อแล้วก็ตามหลังด้วย ROM นะครับ จบแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเรามาเริ่มโหลดตัว Emulator กันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้ใน description นะครับ ก็ citra เนี่ยออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็คือพัฒนากันมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มา สนับสนุนหลายแพลตฟอร์มแล้วนะครับ ก็คืออยู่แพลตฟอร์มไหนก็โหลดของตัวเองไปนะครับ อย่าไปโหลดข้ามแพลตฟอร์มกันนะเดี๋ยวมันจะใช้ไม่ได้ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับ Android นะครับ ก็คือสามารถเล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นตัว beta อยู่นะครับ เป็นทดลองใช้นะครับ แต่ก็ทดลองใช้ก็จะแสดงว่าจะมาเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า iPhone ยังไม่มีตัวทดลองใช้เลยครับ เยี่ยมมากเขาอาจจะไปพัฒนา Android ก่อนนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะได้เล่นเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้คือกดติดตั้งได้แล้วนะครับ นี่ ก็ไปหาโหลดเล่นกันเอานะครับ ถ้าอยากเล่น ทีนี้เนี่ยผมก็เป้าหมายของผมก็จะมาสอนได้มันจริงๆแล้วมัน ใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับยกเว้น Google Play เพราะมันโหลดมันติดตั้งให้เลยนะครับนะทีนี้ก็ Windows นะครับ ก็โหลด Windows Mac ก็โหลด Mac Linux ก็โหลด Linux นะครับพอโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ซึ่งไฟล์นี้เนี่ยเป็นไฟล์ Setup ของ citra นะครับ ผมว่ามันไม่น่าใช้ที่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นแค่ Emulator ไอ้ที่ใช้ที่เยอะจริงๆ คือเกมครับ เกมไฟล์เยอะ ไฟล์ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณกิกหนึ่งนะครับ โอเค ก็อยากติดตั้งไว้ที่ไหนก็ติดตั้งไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาจะถามว่าเราเนี่ยอยากใช้เป็นตัว Nightly หรือเป็นอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นชื่ออะไรนะครับ ก็ให้เลือกเป็นตัว Nightly นะครับ ก็คือ Nightly ก็คือตัวนี้นะครับ คือจะเป็น citra Nightly นะครับ นี่นะครับ citra Nightly ตัวนี้นะ ก็เป็นตัวที่เป็น Alpha Release นะครับ ไม่ใช่ Beta นะ ก็กด Next อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราโหลดเสร็จก็จะได้ citra ตัวนี้ออกมานะครับ citra แต่สำหรับคนที่อยากใช้อีกตัวที่เป็น Beta ก็แล้วแต่นะครับ หน้าตาก็ปกติทั่วไปนะครับ แล้วสามารถหา room ได้ด้วย ก็คือมันเล่น multiplayer ได้นะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็เนี่ยครับ create room ได้นะ นี่ หลักๆของเราก็มาสอนเล่นใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับ เรามี Emulator แล้วต่อไปเราก็ต้องมีเกมนะครับ ซึ่งเกมในที่นี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น Pokemon X นะครับ ก็เนี่ยครับ ไฟล์ 982 เมกนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เทียบกับ Game Boy Advance นี่คนละเรื่องนะครับ เล่น Game Boy Advance ได้ประมาณ 30 เกมนะครับ พอแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะได้ไฟล์เกมตัวนี้นะครับ ก็ให้เลือกเป็น 3DS ไฟล์นะ แล้วก็ลากเข้ามาเลยก็ได้ครับ มันก็จะทำการโหลดนะครับ ผมชอบหน้าโหลดมันมากเลย โคตรเท่ ก็เล่นได้แล้วนะครับ จบครับ แค่นี้เลยครับ แล้วก็เล่นเกมอะไรที่อยากเล่นนะครับ แล้วก็ บน 3DS นะ ไม่ใช่เอาเกมบน Game Boy มาเล่นบน 3DS มันก็ไม่ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือมาดูเรื่องปุ่มนะครับ ได้แหละ ก็คือมาตรงนี้นะครับ emulation นะ แล้วก็มาที่ configuration นะครับ แล้วก็มาที่ control นะ นี่ครับ ก็เป็นปุ่มทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ปรับได้หมดนะครับ แล้วก็มี hotkey ด้วยนะครับ ก็ปรับได้เหมือนกัน ก็คือ double click นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือเล่นได้นะ เนี่ยผมลองเล่นให้ดู ก็ begin ประมาณนี้นะครับ คือเกมเนี่ยมันค่อนข้างใช้เขาเรียกว่า สเปคเยอะนะฮะ ก็คือ ภาพมันค่อนข้างสวยอะมันเป็น 3D ด้วยนะครับ ก็ใครคอมไม่ดีก็จะเจอแบบนี้นะฮะ <laughs> ก็ปกตินะ พอเข้าเกมมันจะรันที่ 30 เฟรมปกติ นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ลิงก์ทุกอย่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปนะครับ ก็คือว่า ลิงก์ Pokemon X ด้วยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Pokemon X ไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ